สวัสดีท่านผู้ชมที่โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของป้านาทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่สิบห้า เดือนสิบสอง พรุ่งนี้วันที่สิบหก สุกพรุ่งนี้เป็นวัน พฤหัสบดี เป็นวันโชคดีของท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ในวันที่สิบหก พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะป้านาก็มาอัปเดตหน้าร้านให้ท่านผู้ชมนะคะ ส่งความสุขผ่านเหรียญนะคะ ส่งความสุขผ่านเหรียญไปให้ท่านผู้ชมรับชมอย่างมีความสุขนะคะ เหรียญ หน้าร้านค่ะ วันนี้ป้านาอัปเดตหน้าร้านนะคะ วันนี้อีกวันหนึ่งเป็นวันพุธนะคะป้านาก็ได้มาอยู่ที่ ตลาด ตลาดนัดหน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตคลองหนึ่งนะคะ ค่ะ ตลาดนัดหน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์ รังสิตคลองหนึ่ง ค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณตลาดนัด ตลาดนัดยามเย็นแดดร่มลมตก ค่ะ มาชมเหรียญร้านป้านาถนะคะ ยี่สิบห้าสตางค์กาญจนา ค่ะ มีเป็นถุงสวยวิ้งวิ้ง ห้าสิบสตางค์กาญจนา หนึ่งบาทกาญจนา สองบาทกาญจนา สองบาทนี่เป็นเหรียญไม่ผ่านใช้ค่ะ ห้าบาทกาญจนา ห้าบาทกาญจนานี่เป็นเหรียญผ่านใช้ เดิมๆค่ะ ผ่านใช้ไม่ล้างค่ะ เดิมๆ สิบบาทกาญจนา สิบบาทนี่เป็นเหรียญผ่านใช้ผ่านล้างค่ะ สิบบาทกาญจนา กาญจนาทั้งหมดก็จะมี ห้าสตางค์สิบเอ่อหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ค่ะ ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ค่ะหนึ่งบาทห้าหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทค่ะกาญจนา ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ปีปีสามเก้าค่ะ อันนี้เอ่อเป็นปีสามเก้าที่ไม่ใช่กาญจนานะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบสตางค์ปีสามเก้า ห้าสิบสตางค์ปีกาญจนา ปีเดียวกันค่ะ ปีสามเก้าแต่อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกกาญจนา ค่ะ ถุงนี้เหรียญกาญจนา เหรียญปีสามเก้ากาญจนาที่ระลึกเป็นเหรียญวาระ เหรียญนี้คือเป็นเหรียญหมุนเวียน ปีสามเก้าค่ะ ยี่สิบห้าสตางค์ สองห้าสามแปดค่ะ สองบาทหกศูนย์ หนึ่งบาทสองห้าสี่หนึ่ง หง สองห้าสามหนึ่ง ห้าบาทหงสองห้าสามศูนย์ สิบบาท สองห้าสี่ศูนย์ สิบบาท สองห้าสามสอง สิบบาท อันนี้ตัวบางค่ะ สิบบาท สองห้าห้าสาม สิบบาท สองห้าสามสี่ สิบบาท สองห้าสี่สาม สิบบาท สองห้าสี่ศูนย์ ค่ะ เหรียญพศค่ะ เหรียญหมุนเวียนน่ะนะคะ เหรียญ เหรียญหมุนเวียนผ่านใช้ ผ่านใช้ ผ่านล้างค่ะ เหรียญวาระก็มีนะคะ นี่วาระคือวาระที่ออกใหม่นะคะ พระจอมเกล้า กระทรวงพาณิชย์ อันนี้เหรียญนี้ไม่ต้องบรรยาย ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องบรรยายให้ชมให้รับชมค่ะ ทุกท่านคงจะทราบแล้วว่าเหรียญอะไร เหรียญรุ่นไหนนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่มีสะสมนะคะ ติดต่อป้านาถมาได้นะคะ ค่ะ อัปเดตหน้าร้านให้รับชมกันค่ะ ห้าสิบบาทวาระ สองพันเก้า เนี่ยค่ะ สองบาทนะคะ ห้าบาทค่ะ สองบาทหนึ่งพัน สองบาทนะคะ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ค่ะ หนึ่งบาทนะคะ หนึ่งห้าห้าศูนย์ค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ สองเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ สิบบาทพศมี สามหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะ ห้าบาทมีสี่หกนะคะ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ค่ะ ธนบัตร ธนบัตรแบบเก้าค่ะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ธนบัตรแบบเก้านะคะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สิบบาทวาระที่ระลึกค่ะ สิบบาทวาระ สี่สิบเจ็ดวาระนะคะ สิบบาทนิกเกิลนะคะ สี่สิบเจ็ดวาระ ค่ะ หกเก้าศูนย์ศูนย์ ธนบัตรแบบสิบเอ็ด นะคะ ธนบัตรแบบสิบเอ็ด หนึ่งห้าเก้าศูนย์ค่ะ ธนบัตรแบบเก้านะคะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ยี่สิบค่ะ ยี่สิบที่ระลึกนะคะ ยี่สิบ หกเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ มีแบบใส่กรอบนะคะ และไม่ใส่กรอบก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ
ใส่ถุงเดียวกันได้ไหมครับ
ราคาจะเบานิดนึงก็เออไม่มีไม่มีสามหนึ่งนะคะ ไม่มีไม่มีสามหนึ่งเราจะมีให้สำหรับราคาเบาๆนะคะ สิบบาทไม่มีสามหนึ่งค่ะ ห้าบาทไม่มีสี่หกก็ราคาเบาๆค่ะ มีแบ่งปันให้สำหรับท่านที่เอ่อนักสะสมที่เอ่อเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตามสามหนึ่งทีหลังอะไรเงี้ยค่ะได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันที่สิบห้าวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้วันที่สิบหกขอให้ท่านผู้ที่รับชมทุกท่านและที่กดไลค์ กดติดตามป้านาถขอให้พรุ่งนี้ทุกท่านนะคะถูกรางวัลใหญ่ทุกท่านนะคะ รางวัลใหญ่มีเยอะมีพอที่จะแบ่งปันให้ทุกท่านได้ถูกกันกันครบถ้วนหน้าอยู่แล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอขอให้ทุกท่านนะคะถูกรางวัลนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณที่รับชมและกดไลค์และกดติดตามป้านาถนะคะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะ